สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวของพระเกจิชื่อดังแห่งภาคอีสาน หลวงพ่อผางครองยุติ หลวงพ่อผางท่านมีนามเดิมว่าผางครองยุติ เกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พศ สองสี่สี่ห้า ที่บ้านกุดเกษียณ ตำบลเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ชีวิตวัยเด็กของท่านไม่ได้หรูหราอะไร เรียนหนังสือจนถึงชั้นประถมสี่ แต่สิ่งที่โดดเด่นตั้งแต่เล็กก็คือ ท่านเป็นของซื่อสัตย์รักความยุติธรรม มีเมตตา และมักจะช่วยเหลือส่วนรวมเสมอ เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี หลวงพ่อก็ได้บวชครั้งแรกในมหานิกาย แต่หลังจากนั้นไม่นานท่านก็ลาสิกขาออกมาใช้ชีวิตฆราวาสมีครอบครัวเหมือนคนทั่วไป ภรรยาเป็นชาวบ้านแดงหม้อ แต่ไม่มีบุตร ช่วงนั้นท่านใช้ชีวิตแบบคนขยัน ทำทั้งไร่ไถนา เป็นพ่อค้าเรือบรรทุกข้าว ค้าวัว เรียกได้ว่าทำทุกอย่างเพื่อสร้างฐานะให้ครอบครัว แต่พออายุ สี่สิบสาม ปี ท่านตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต คือบวชครั้งที่สอง ในปีพศ สองสี่แปดแปด คราวนี้เป็นพระในธรรมยุตินิกาย ภรรยาของท่านก็บวชเป็นแม่ชีด้วย และจากวันนั้นหลวงพ่อก็อุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อพระพุทธศาสนา ท่านได้ศึกษากรรมฐานกับพระอาจารย์ใหญ่หลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม หลวงปู่มหาปิ่น ปัญญาพโล และยังได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่มั่น ภูริตัตโตอีกด้วย ท่านเดินธุดงค์ไปทั่ว ปลีกวิเวกอยู่ตามป่าเขา โดยเฉพาะในจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่หลายปี ต่อมาหลวงพ่อได้สร้างวัดขึ้นใหม่ชื่อว่า วัดบ้านแจ้ง ในปีพศ สองพันห้าร้อยหก และยังเป็นประธานการสร้างพระธาตุขามแก่งนโรดม ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เพื่อเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี ซึ่งถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ที่สำคัญมาก แต่แล้วในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อก็เริ่มอาพาธ และในที่สุดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงพ่อผางก็ละสังขารอย่างสงบ ณ วัดอุดมคงคาคีรีเขต จังหวัดขอนแก่น สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบเก้า ปี พระเกจิผู้ที่เรากล่าวมาทั้งหมดนี้ ถือเป็นบุคคลสำคัญของพระพุทธศาสนาของไทยนะครับ ประวัติของเกจิอาจารย์ต่างๆเหล่านี้ เป็นดั่งเพลิงส่องทาง ให้เราคนรุ่นหลังได้เห็นแบบอย่างของผู้ประพฤติปฏิบัติดี และสร้างคุณูประโยชน์ให้กับสังคม ซึ่งก็มีอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้พูดถึงในครั้งนี้นะครับ นี่แหละครับ เรื่องราวของหลวงพ่อผางคลองยุติ พระเกจิผู้ที่เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวอีสาน ท่านเป็นทั้งนักปฏิบัติ นักสร้าง และเป็นผู้ที่ฝากผลงานสำคัญไว้ให้พระพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่
พ่อผางเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ชาวบ้านศรัทธาเลื่อมใสเป็นอย่างมาก และชื่อเสียงของท่านไม่ได้มาจากการเทศสอนเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ลูกศิษย์ลูกหามักพบเห็นอยู่เสมอ เรื่องเล่าที่ชาวบ้านพูดถึงกันมากที่สุด คือหลวงพ่อผาง มีพลังจิตที่เข้มขลัง เวลาท่านแผ่เมตตา สัตว์ร้ายไม่กล้าเข้ามาใกล้ เคยมีคนเล่าว่า ท่านธุดงค์อยู่ในป่า เสือโคร่งตัวใหญ่โผล่มา แต่แทนที่จะทำร้าย มันกลับเดินวนรอบๆ แล้วก็นั่งหมอบลง เหมือนเคารพในบารมีของท่าน อีกเรื่องที่ศรัทธากันมากคือ พุทธคุณด้านคุ้มครองภัย ชาวบ้านเล่าว่า ใครที่มีเหรียญหลวงพ่อผางติดตัว เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเคราะห์ร้าย ก็มักแคล้วคลาดปลอดภัยเสมอ จนเหรียญของท่านกลายเป็นที่ต้องการอย่างสูง บางตำนานยังเล่าว่า หลวงพ่อผางสามารถรู้ใจคนได้ ท่านมักจะพูดตรงกับสิ่งที่คนกำลังคิดอยู่ หรือบางครั้งก็เตือนศิษย์ล่วงหน้าไม่ให้เดินทางไปไหน เพราะจะเกิดเหตุร้าย และสุดท้ายก็เป็นจริงอย่างที่ท่านบอก แต่เหนือสิ่งใด อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อผาง ไม่ได้อยู่ที่ความขลังเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความเมตตาของท่าน ท่านช่วยเหลือชาวบ้านทั้งเรื่องจิตใจและเรื่องปากท้องเสมอ ใครเดือดร้อนก็มาหาหลวงพ่อได้ ท่านไม่เคยปฏิเสธ นี่คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อผาง ครองยุติ ที่ชาวบ้านยังคงเล่าสืบต่อกันมา จนทำให้ชื่อของท่าน ยังคงอยู่ในความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาจนถึงทุกวันนี้
ช่วงที่หลวงพ่อผางท่านธุดงค์อยู่ในป่าแถบเพชรบูรณ์ ป่านั้นเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย โดยเฉพาะเสือโคร่งที่ขึ้นชื่อว่าอันตราย แต่ชาวบ้านเล่ากันว่า คืนหนึ่ง มีเสือโคร่งใหญ่เดินเข้ามาใกล้กฎของหลวงพ่อ มันไม่คำราม ไม่ขู่ แต่กลับนั่งสงบอยู่ตรงนั้น และค่อยๆเดินวนรอบๆ เหมือนแสดงความเคารพในบารมีของท่าน ก่อนจะหายไปในความมืด เหตุการณ์นี้ทำให้ลูกศิษย์เชื่อกันว่า เมตตาบารมีของหลวงพ่อผางสามารถห้ามสัตว์ร้ายได้จริง อีกเรื่องที่เล่าขานกัน คือพุทธคุณด้านคุ้มครองของวัตถุมงคลหลวงพ่อผาง โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกๆ มีชาวบ้านหลายคนประสบเหตุร้าย ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุรถล้ม รถชน หรือบางคนถูกโจรทำร้าย แต่ก็รอดพ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เขาเล่าว่าเพราะมีเหรียญหลวงพ่อผางติดตัว เรื่องเหล่านี้ทำให้ชื่อเสียงของท่านโด่งดังไปทั่วภาคอีสาน ศิษย์ใกล้ชิดเล่าว่า หลวงพ่อผางท่านมีญาณหยั่งรู้ บางครั้งยังไม่ทันพูด ท่านก็ตอบก่อนราวกับอ่านใจได้ หรือบางคราวก็เตือนศิษย์ว่า อย่าไปทางนั้น อย่าเดินทางวันนี้ และต่อมาเหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้นจริงตามคำเตือน จนลูกศิษย์ต่างเชื่อว่า ท่านมีญาณพิเศษ มองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น ถึงแม้จะมีเรื่องอิทธิฤทธิ์มากมาย แต่สิ่งที่ชาวบ้านศรัทธาที่สุด ก็คือเมตตาธรรมของหลวงพ่อผาง ท่านไม่เลือกว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน ใครเดือดร้อนก็เข้าหาท่านได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร เรื่องข้าวปลา หรือแม้กระทั่งปัญหาครอบครัว หลวงพ่อก็มักให้กำลังใจและช่วยเหลือเสมอ ไม่ นี่แหละครับ เรื่องราวของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หลวงพ่อผาง ครองยุติ พระเกจิ ผู้เป็นดั่งร่มโพร่มไทรของชาวอีสาน อิทธิฤทธิ์อาจทำให้ผู้คนศรัทธา แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาของท่าน วัตถุมงคลของหลวงพ่อผาง หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อผางรุ่นแรก ถือเป็นของหายากที่สุดและศักดิ์สิทธิ์มาก รุ่นนี้สร้างขึ้นเพื่อหาทุนบูรณะปฏิสังขรณ์วัดบ้านแจ้ง เหรียญรุ่นแรกๆ มีพุทธคุณด้านคุ้มครอง ป้องกันภัย แคล้วคลาด และเมตตามหานิยม ใครมีติดตัวเหมือนมีเกราะคุ้มกัน ชาวบ้านบอกว่ารถคว่ำก็ไม่ตาย ยิงก็ไม่เข้า จนกลายเป็นเหรียญที่มีราคาค่าบูชาสูงมากในปัจจุบัน สอง ผ้ายันหลวงพ่อผาง หลวงพ่อท่านมักเขียนอักขระเลขยันลงบนผ้าขาว หรือผ้าแดงแจกให้ชาวบ้านติดบ้านไว้ เชื่อกันว่าจะช่วยกันไฟ กันผี กันโจรผู้ร้ายได้ บางคนเอาผ้ายันติดเรือหรือรถที่ใช้ค้าขาย เพื่อความสบายใจและเป็นสิริมงคล สาม ตะกรุดหลวงพ่อผาง ตะกรุดที่ท่านปลุกเสกขึ้น มีชื่อเสียงด้านคงกระพันชาตรี และแคล้วคลาดภัย ชาวบ้านเล่าว่า คนที่พกตะกรุดท่านไว้ เคยเจอเหตุการณ์ถูกทำร้าย แต่กลับไม่เป็นอันตราย สี่ พระเครื่องเนื้อผงและเนื้อดิน นอกจากเหรียญแล้ว หลวงพ่อผางยังสร้างพระเครื่องเนื้อผง เนื้อดิน แจกศิษย์ทั่วไป ท่านไม่ได้เน้นเรื่องราคา แต่เน้นแจกเพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่ศรัทธา เอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ ตำนานพุทธคุณ สิ่งที่ทำให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อผางศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เพียงเพราะวัสดุหรือการสร้าง แต่เป็นเพราะจิตตานุภาพของท่านที่เข้มขลัง การภาวนาและสมาธิที่แน่วแน่ของหลวงพ่อ ทำให้ของที่ผ่านการปลุกเสกเต็มไปด้วยพลังศรัทธา มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีลูกศิษย์พกเหรียญหลวงพ่อผางติดตัวไว้ แล้วถูกยิง แต่กระสุนไม่ระคายผิวเลย อีกเหตุการณ์คือ รถโดยสารประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำแต่ผู้โดยสารหลายคนที่มีเหรียญท่าน รอดปลอดภัยอย่างน่าอัศจรรย์ จึงไม่แปลกครับ ที่ทุกวันนี้ วัตถุมงคลของหลวงพ่อผาง ยังเป็นที่ตามหาและเคารพบูชาของศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ บางคนบอกว่า อิทธิฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ว่าของท่านป้องกันกระสุนหรืออุบัติเหตุได้ แต่คือการทำให้คนมีศรัทธาและกำลังใจในการดำเนินชีวิต อีกหนึ่งเรื่องเล่าที่ศรัทธากันมาก คือเรื่องหลวงพ่อผางท่านเมตตาช่วยผู้ป่วย วันหนึ่งมีชาวบ้านอุ้มลูกที่ป่วยหนักมาหาท่าน เด็กตัวร้อน หายใจรวยริน ไม่มีแรงพูด หลวงพ่อผางท่านไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนเลยครับ ท่านเพียงแค่เอามือลูบหัวเด็ก แล้วเป่าเบาๆ พร้อมกับสวดมนต์ จากนั้นไม่นาน อาการของเด็กก็ดีขึ้น หายใจสะดวกขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ อีกตำนานเล่าว่า เวลาหลวงพ่อผางธุดงค์ในป่า ท่านสามารถหายตัวได้ หรือบางครั้งเดินข้ามลำห้วย เหมือนเดินบนดิน ชาวบ้านที่ติดตามธุดงค์ไปก็ต่างอัศจรรย์ใจ เชื่อว่าเป็นอานุภาพของสมาธิขั้นสูง ไม่ว่าจะจริงหรือเป็นเพียงเรื่องเล่าปากต่อปาก แต่ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า หลวงพ่อผางไม่ใช่เพียงพระเกจิที่มีชื่อเสียงเรื่องปาฏิหาริย์ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ เมตตาธรรม และความเพียรในการปฏิบัติของท่าน ที่ยังตราตรึงอยู่ในใจผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราว ชีวิต อิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อผาง ครองยุติ พระเกจิผู้เป็นตำนานแห่งภาคอีสาน ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องเล่าดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง ขอบกระโลงหามาเล่าด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวตำนานพระเกจิ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสนใจอีกมากมาย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ